ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าส่งมานะคะ เป็นเอ่อ มอเตอร์พัดลมโชว์อะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะ เป็นมอเตอร์พัดลมโชว์โชว์โชว์อะไรเนี่ยค่ะ ลูกค้าส่งมาทั้งหัวเนาะ อันนี้ช่างใหญ่ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวจะอาบวานิชเนาะ เดี๋ยวอาบวานิช ตากแดดประกอบส่งให้ลูกค้านะจ๊ะ นี่ นี่ แค่ทำให้เรียบร้อย ลูกปืนมันใช้ได้อยู่นะจ๊ะ ลูกปืนมันดีอยู่ ช่างใหญ่จัดให้เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวอาบวานิชส่งให้นะจ๊ะลูกค้านะจ๊ะนะจ๊ะ สวยงามนะ สวยงามนะเนี่ย สวยงามมากเลยเนาะ อ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเนี่ยค่ะ พัดลมโชโชเนี่ยค่ะ พัดลมโชโชอ่ะ ถ้าอยากจะเปิดให้ดูนะ นี่ ก็ทำเหมือนเดิมไหมต่อเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเอาเหมือนเดิม
ต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะ ต่อเหมือนเดิม หมุนอะไร ซ้ายขวา ทวนเข็ม
หมุนอะไรก็ได้เอา
หมุนอะไรก็ได้ อ่ะ
เบอร์หนึ่ง
อ่ะ เบอร์หนึ่ง อ่ะ เบอร์สอง
เยอะ
อุ้ย เบอร์สอง
เบอร์สามแล้ว
เบอร์สาม
อืม
อ่า
นี่หยุด
อันนี้หยุด
อันนี้หมุนไปทางนี้นะ
อันนี้หมุนไปทางนี้นะอันนี้หมุนตามเข็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสลับ สลับสวิตช์ตัวนี้
อ่า สลับสวิตช์ตัวนี้ อ่า สวิตช์มีขึ้นมีลง อ้าว
สลับรู้ว่ามันจะหมุนกลับไหมนะหมุนกลับ
อ่ามันก็จะหมุนกลับ
เห็นไหม หมุน
อ้าว มันก็จะหมุนทวน
ทวน
อ่า อ๋อ พัดลมอันนี้เป็นแบบนี้ อ่า
นี่เอาไว้เหมือนเดิม
เอาไว้เหมือนเดิม
ไปดูที่ว่า
อ่า อันนี้ก็ต่อเหมือนเดิมใช่ไหม
เออ
อ่า อันนี้ก็ต่อเหมือนเดิม
ไม่รู้ว่า C มัน เสื่อมหรือเปล่านะ
อันนี้ใส่ซีเท่าไหร่
ไม่มันมี C สองระบบ
อ๋อ เขามีซีสองระบบ ต้องเช็คซีด้วยนะคะ ลูกค้าว่ามันน่ะ
เราใส่ใบพัดถ้ามันไม่หมุนก็ต้องเช็ค C ดู
อ่า ถ้าสมมติว่าใส่ใบพัดแล้วมันไม่หมุน ก็ต้องเช็คซีด้วยนะคะ ว่าซีมันอ่ะใช้งานได้อยู่หรือเปล่าเนาะ นี่เรียบร้อยแล้ว อ่า ช่างใหญ่จัดการให้เรียบร้อยแล้ว
มันจะไม่ค่อยแรง หรือว่ามันไม่ค่อยแรงแล้วพัดลมพวกนี้
พัดลมอันนี้มันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืมไม่ค่อยแรง
มันก็จะเป็นพัดลมโชว์ หมุนต้องหน่อย
ลมโชย
ต้องหน่อย ต้องหน่อย ต้องหน่อย
เออ
ต้องหน่อย อ่า โอเค ใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ ถ้าไปใส่ใบพัดแล้วมันไม่หมุนก็ต้องเช็คซีดูนะคะว่า
เออเออเดี๋ยว
มันโอเคไหม
เดี๋ยวจะบอก นี่ C ตัวนี้
อ่า
มันจะมี
น่ะ
สอง อ่าศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าไปใส่แล้วใบพัดไม่หมุนก็เช็คเปลี่ยน C ตัวนี้ได้ ซีสองเบอร์
มาแล้วฝาจุกนี้เขาไม่ได้เอามาเหรอ
ไม่ได้เอามา
อ๋อไม่ได้เอามาเอามาแค่นี้ใช่ไหม
เออ
อ่าโอเค เดี๋ยวแพ็คส่งให้นะจ๊ะ
โอเคเอา
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่าได้แล้วพัดลมโชว์โชว์เสร็จแล้วนะจ๊ะ